ในการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นของไทยที่ดำเนินไปภายใต้พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 นั้นไม่ได้กำหนดให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีหน้าที่ในการอุดหนุนเงินงบประมาณให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้โดยตรง อบจ.ภูเก็ตจึงมีแนวทางในการสนับสนุนชุมชนผ่านองค์กรท้องถิ่นในระดับที่เล็กลงไป
ทางองค์กรชาวบ้านเนี่ยได้นำเสนอ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเขาบอกว่า สิ่งที่ทางเครือข่ายองค์กรชุมชน เครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชนนะฮะได้ดำเนินการอยู่เนี่ย ก็ช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่งเนื่องจากว่างบประมาณที่เขาได้มาเนี่ยได้มาจากการบริจาคเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเพื่อช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสในชุมชนจะเป็นเรื่องอาหารการกินจะเป็นเครื่อง อุปโภคบริโภคอะไรทั้งหลายก็ดี ด้วยสาเหตุนี้เองที่ท่านนายกปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันทีงั้นอบจ.น่าจะสนับสนุนกลุ่มคนเหล่านี้นะ แต่จะทำอย่างไรที่จะสนับสนุนได้ที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านได้ อบจ.จะทำโดยตรงเลยเนี่ยมันก็ผิดระเบียบ สุดท้ายว่าสิ่งที่ดำเนินการได้ก็คือ ช่วยเหลือในลักษณะของงบประมาณเนี่ยโอนผ่านไปยังท้องถิ่นไปยังอบต.ไปยังเทศบาล นะครับเพื่อที่จะพาดไปให้ทางพี่น้องเครือข่ายกองทุนสวัสดิการอีกต่อหนึ่งซึ่งท่านนายกเองทางอบจ.เองก็ ให้การสนับสนุนมาปี55ปีหนึ่งผ่านมาแล้วก็นี่ก็ปีที่2พร้อมที่จะลงให้การสนับสนุนต่อ กองทุนสวัสดิการชุมชน ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จ นะครับเพราะว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนทั้งหมด18กองทุนเนี่ยเขาก็เอาเงินเหล่านี้เนี่ยนะฮะที่ได้จากอบจ.ก็ไปดำเนินการ นะครับโดยได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นจากอบต.จากเทศบาลเป็นอย่างดี
ปฏิรูปประเทศไทยให้ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง